สวัสดีครับ มาเจาะลึกดวงชะตา ชาวราศีพฤษภกันนะครับสำหรับสัปดาห์ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกแปด
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลเราก็มาจากหลักโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ดูตำแหน่งดาวสำคัญในช่วงนี้ด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจพลังงานหลักๆ แล้วก็คำแนะนำที่น่าสนใจสำหรับชาวพฤษภนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เอ่อภาพรวมดูเหมือนจะดีนะครับ เป็นช่วงสงบสงบ มั่นใจ เหมาะกับการวางแผนระยะยาวเลย หลังจากที่อาจจะเจอเรื่องเอ่อวุ่นๆทางอารมณ์มาก่อนหน้า
ใช่ค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีเนี่ย อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีส่งเสริมเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นจังหวะให้ได้ตั้งหลักสร้างความมั่นคงได้ดีเลยนะครับ หลังจากอาจจะเหนื่อยๆมา
ใช่เลยค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือดาวศุกร์นี่แหละค่ะ ดาวประจำตัวของชาวพฤษภเองกำลังโคจรในมุมที่เอ่อส่งเสริมความราบรื่น ความสุขส่วนตัว ช่วยให้รู้สึกสงบแล้วก็มั่นใจจากข้างในมากขึ้นจริง ๆ นะคะ
อืม อืม
เป็นช่วงที่ดีมาก ๆ ที่จะใช้พลังงานนี้ วางแผนเรื่องสำคัญสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืองาน เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่รอรับโอกาสดี ๆ ที่จะเข้ามานะคะ
ความรู้สึกมั่นคงแบบนี้ก็น่าจะส่งผลดีไปถึงเรื่องงานกับการเงินด้วยใช่ไหมครับ มีอะไรที่ชาวพฤษภาควรจะโฟกัสเป็นพิเศษไหมครับ สัปดาห์นี้
แน่นอนค่ะ ด้านการงานนี่มีแนวโน้มดีเลย โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความรู้สึกทางศิลปะ หรือเกี่ยวกับความสวยความงาม การบริการ การเงิน พวกนี้เด่นค่ะ
อ๋อครับ
อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ ๆ เข้ามาที่แบบท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสให้แสดงฝีมือเต็มที่เลย
ดีเลยครับ
แต่มีจุดที่ควรระวังนิดนึงค่ะ คือเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน
อ๋อ ยังไงครับ
คือด้วยอิทธิพลบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้คำพูดที่บางทีเราก็พูดตรงๆ เนี่ย ถูกตีความผิดไปได้ง่ายๆ
อืม
ต้องเน้นความชัดเจน แต่ก็เอ่อนุ่มนวลเป็นพิเศษหน่อยค่ะช่วงนี้
เข้าใจเลยครับ เรื่องการสื่อสารนี่สำคัญจริง ๆ งั้นด้านการเงินล่ะครับ มันสอดคล้องกันไหม
การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าๆ หรือได้เงินจากความพยายามที่เคยทำไว้
ครับผม
แต่ว่าอิทธิพลดาวศุกร์ที่เน้นเรื่องความสุขความงามนี่แหละค่ะ ก็อาจจะกระตุ้นให้เราอยากใช้จ่ายเพื่อปรนเปรอตัวเอง หรือแสดงตัวตนมากขึ้น
อ๋อ เช่น
ก็อาจจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ของแต่งบ้าน หรือว่าทานข้าวนอกบ้าน สังสรรค์บ่อยขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องหาจุดสมดุลให้ดีนะคะ ระหว่างการให้ความสุขตัวเองกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวด้วย
พอพูดถึงความสุขส่วนตัว เรื่องความรักกับครอบครัวก็น่าสนใจนะครับ สัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์โดยรวมถือว่าราบรื่นดีค่ะ มีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆ ร่วมกัน
อืม ดีจัง
อาจจะมีการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอย่างการวางแผนอนาคต เรื่องบ้านการเงินอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังต้องระวังเรื่องการสื่อสารเหมือนเดิมนะคะ บางทีคำพูดที่อาจจะดูแรงไปนิด หรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอาจจะไปกระทบความรู้สึกได้ง่าย ๆ ค่ะ
เรื่องคำพูดนี่ดูเป็นธีมหลักของสัปดาห์เลยนะครับ ทั้งงานทั้งความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ส่วนคนโสด จังหวะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ อาจจะได้เจอคนที่ทำให้ใจเต้นแรง ผ่านงานสังคม หรืองานอีเวนต์ กิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะ แฟชั่น ความงามอะไรพวกนี้
โอ้ มีลุ้น
ค่ะ ถ้าเปิดใจก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วในครอบครัวล่ะครับ นอกจากเรื่องคำพูดแล้วมีอะไรต้องใส่ใจเพิ่มไหม
มีประเด็นที่เชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ คือบางครั้งความเครียดหรือความเหนื่อยจากงานที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อบรรยากาศในบ้านโดยไม่รู้ตัวได้
อ๋อ ครับผม
มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า เอ๊ะ เราจะสื่อสารความรู้สึก ความต้องการ หรือแม้แต่ความไม่พอใจของเราออกไปอย่างสร้างสรรค์ได้ยังไง
อืม ใช่เลยครับ
การเปิดใจคุยกันด้วยความเข้าใจเนี่ยแหละค่ะ เป็นกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวอบอุ่นขึ้นได้ค่ะ
ความเครียดที่ว่าอาจจะส่งผลถึงร่างกายด้วยไหมครับ สุขภาพโดยรวมเป็นอย่างไรบ้าง
สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าความเครียดสะสมหรือการนั่งทำงานนานๆเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการปวดเมื่อยแถวๆหลังไหล่ได้ง่ายหน่อยครับ การหาเวลาออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินเล่นหรือโยคะ อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ
อืมอืม
ส่วนสภาพจิตใจถือว่าดีขึ้นนะคะ มีความมั่นคง แต่ก็ต้องระวังเรื่องการตั้งความคาดหวังที่สูงเกินไปหน่อยกับตัวเองหรือคนรอบข้าง
ครับผม
ลองหากิจกรรมผ่อนคลายที่ชอบดูค่ะ เช่น ฟังเพลง ทำสมาธิ หรือเขียนบันทึก ก็เป็นวิธีที่ดีในการดูแลใจตัวเองนะคะ
สรุปแล้วดูเหมือนกุญแจสำคัญของชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ คือการสร้างสมดุลในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ ทั้งงานเงิน ความสัมพันธ์ และก็การดูแลตัวเองด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นการ balance หรือหาจุดสมดุลระหว่าง ความต้องการส่วนตัว ความคาดหวังของเราเอง กับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ
มีเคล็ดลับเสริมดวงเล็ก ๆ น้อยๆเป็ดไทยให้ชาวพฤษภไหมครับ
ได้เลยค่ะ สีมงคลประจำสัปดาห์นี้นะคะ มีสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเขียวอ่อนค่ะ
ชมพูขาวเขียวอ่อน
ใช่ค่ะ เลขนำโชคคือ สอง หก และ แปด ค่ะ
สอง หก แปด
ส่วนวันที่เหมาะจะขอพรโดยเฉพาะเรื่องความรัก ขอแนะนำเป็นวันศุกร์นะคะ
วันศุกร์
ค่ะ แล้วก็มีคาถาเสริมความสงบ แล้วก็เมตตามหานิยม ลองสวด โอมศรีวิษณุยะพุทธัสสะ เมตตาจิตตังวานาเทวีประสิทธิเม ในตอนเช้าดูนะคะ
โอมศรีวิษณุยะพุทธสะ เมตตาจิตตัง วานาเทวีประสิทธิเม ขอบคุณครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพรวมสัปดาห์ของชาวราศีพฤษภชัดเจนขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตที่ดีจริง ๆ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน การแสดงตัวตน
ค่ะ
แต่ก็ต้องใช้สติในการสื่อสาร จัดการอารมณ์ แล้วก็ความคาดหวังด้วย เป็นโอกาสที่ดีในการก้าวไปข้างหน้าอย่างรอบคอบนะครับ
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือบางทีสัปดาห์นี้อาจจะไม่ใช่แค่ การพยายามสร้างความมั่นคงแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
แต่อาจจะเป็นโอกาสให้เราได้ค้นหาด้วยซ้ำว่า ความมั่นคงแบบไหนกันแน่ที่มันสอดคล้องกับคุณค่าและความสุขที่แท้จริงในใจของเรา
อ๋อ
โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากแนวโน้มการใช้จ่าย เพื่อแสดงตัวตนที่ดวงชะตาบ่งชี้นะคะ มันอาจจะชวนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะ สิ่งที่เรากำลังใช้เงินซื้อหา หรือสิ่งที่เรากำลังพยายามสร้างอยู่นั้นน่ะ มันใช่ความมั่นคงและความสุขในแบบที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ